พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่เห็นก็คือภาพของหลวงปู่ศรีนะที่เราได้ทราบประวัติของท่านนะครับแล้วก็
ครับ
วัดปฏิบัติของท่านว่าท่านเป็นพระที่เก่งยังไงนะทำไมพี่หนุ่มถึงได้ให้ความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมาก
ครับ ครับ ครับผม
นะครับเอาละครับตอนนี้เรามาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการพระเครื่องเมืองสยามครับเรามากันที่เหรียญพระเกจิคณาจารย์ยอดนิยมจากทั่วประเทศครับเริ่มที่องค์ไหนก่อนนะ
เอาเป็นหลวงปู่ทิมแล้วกันครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับผม
โอ้โหอ๋อนี่โอ้โห นี่เห็นรู้เลยฮะว่าเป็นหลวงปู่ทิมเพราะคอท่านเอียง
ครับ ใช่ใช่ครับการการแกะบล็อกแกะได้เหมือนจริงมากๆนะครับ
เอกลักษณ์ของท่านเลยนะฮะ ครับผมเป็นไงฮะวิธีเอ่อ
อันนี้
ดูปุ๊บพิจารณาอะไรก่อนฮะ
เรียกเหรียญเสมาแปดรอบนะครับ
ครับ
สร้างปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะฮะ
อืม
เหรียญนี้จัดว่าสวยนะผิวไฟแดงๆอย่างนี้
ครับ
หลักการพิจารณาเนี่ยบอกไว้ไว้ก่อนเลยว่าเขาเก๊ดีมากนะครับ เก๊ดีมากๆ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่
เก๊เนี่ยความเอ่อถ้าคนไม่เป็นเนี่ยนะครับ ผมบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสโดนเยอะ
จริงเหรอฮะ
จริงฮะเพราะว่าเขาถอดด้วยบล็อกเอ่อคอมพิวเตอร์ใช้คอมพิวเตอร์ถอดออกมา เพราะฉะนั้นตำหนิทุกอย่างติดแทบหมดนะครับ
ครับผมแต่สิ่งที่ไม่มีคือ
ครับ คือตัวตัด
ต้องเป็นยังไงฮะ
ครับตัวตัดทำไม่ได้ ตัวตัดของของหลวงปู่ทิมเนี่ยก็จะจะจะไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาตัวตัดเขาจะเรียบ นะครับเขาจะเรียบข้างหนึ่ง
อ๋อ ครับ
นะจะเรียบข้างหนึ่งข้างหนึ่งตัดไปเป็นเรียบเลย
ครับ
ครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเป็นเหมือนทั่วไปคือเหมือนเหมือนตัดสองขยักอย่างที่บอกเป็นหลวงปู่ศรี
ครับข้างไหนเรียบฮะข้างไหนเรียบ
เอ่อรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยด้านด้านขวามือเรา
ครับนี่
ซ้ายพระครับ
ครับอ๋อคือขวามือเราเรียบ
ขวามือเราซ้ายพระเนี่ย ซ้ายพระใช่ใช่ตัวตัดนะด้านข้างตัวตัดครับจะเรียบแล้วก็อีกอีกอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัดสองขยักใช่
อ่า จะเรียบใช่ไหมฮะ อืม สองขยัก ครับผมอย่างชัดเจนเป็นนี้ทุกองค์
อย่างชัดเจนครับส่วนเท่าที่เห็นมานะเท่าที่เห็นมาเป็นอย่างนั้น
ครับผมอืม
ครับผม
ครับ
ส่วนอื่นเนี่ยหลักการพิจารณาเนี่ยก็ต้องมานั่งดูตำหนิ อีกว่าความคมชัด
อืม ครับ
คือบล็อกนี้เขาจะมีกาก นะครับ
ครับ
เขาจะมีกากอยู่ด้านหน้าด้านด้านผนังตรงตรงตรงด้านนี้ฮะตรงด้านนี้ครับเขาจะมีกากกากตรงนี้สำคัญ
ครับขออนุญาตนะฮะ อ๋อนะฮะ ครับผม ครับ
เขาจะเป็นเม็ดคมๆ
อืม
นะครับตัว
แต่ของเลียนแบบมีไหม
เขามีฮะแต่ว่าเขาไม่คม เขาจะตื้นกว่าเขาจะเบลอกว่า
ครับ ครับ
อันนั้นส่วนหนึ่ง นะครับแต่ว่าโดยจริงๆแล้วก็ก็ต้องดูจากเหรียญจริงเป็นหลัก
ครับผม
ต้องให้คนที่มีประสบการณ์คือที่แม่นจริงๆช่วยพิจารณาเป็นหลัก
ครับด้านหลังนะเป็นไงฮะ
ด้านหลังก็ก็ก็ทั่วๆไปนะครับ
อืมไม่มีอะไรไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
ก็ไม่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 มีอะไรไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ
ครับผมเหรียญ
ตำหนิทุกอย่างคืออยู่ในพิมพ์เขาอยู่แล้ว
ครับเหรียญนี่พุทธคุณทางด้านไหนฮะ
เอ่อเหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ยที่พุทธคุณมากๆเลยเนี่ย เขาเขาจะได้อยู่สองสองอย่าง
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์อย่างหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเรื่องแคล้วคลาดหนึ่ง
อืม
ที่ที่เห็นเห็นกันมา
ก็คือครบเลยว่างั้นนะฮะ
ที่คือครบครบครบมาที่ที่เห็นเห็นมานะ
ครับ
เพราะลูกศิษย์ลูกหาที่ บูชาท่านก็จะ บางคนก็ก็มีโชคมีลาภโดยที่ไม่คาดหวังก็บ่อย
อืม ครับผมครับ
ล่าสุดก็มีเรื่องยิงกันอะไรกันแล้วก็ยิงไม่เข้าอะไรก็ก็มีข่าวอยู่เรื่อย
ครับ ครับ บางทีเอาไปรักษาโรคก็มีนะเพราะจะมีเหรียญนั่งพานช่วงหลวงปู่ทิมป่วยเนี่ยนะก็จะมีบางคนเอาไปทำน้ำมนต์ก็มี
ก็ ใช่ใช่ใช่ ครับครับจริงฮะ
ครับผมอ่าเอาละต่อไปฮะตรงไหนฮะ
ครับเรื่องจริง อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทิมอีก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 วัดหนึ่งนะเขาเรียกว่าวัดยาย
ครับผม คือไม่ได้ออกวัดละหารไร่ใช่ไหม
อันนี้ออกที่วัดยายลา
ครับผม
นะครับ
ทำไมถึงไม่ออกวัดนั้นได้เป็นเพราะอะไรยังไงฮะ
ตั้ง เอ่อสร้างปีสองพันห้าร้อยสิบหกที่ไปออกวัดนั้นก็คือหลวงปู่ทิมเนี่ย จะเปรียบไปท่านก็เป็นเทพเจ้าแห่งแห่งภาคตะวันออก
ครับผม
ถูกไหมครับวัดไหนที่อยากจะทำวัตถุมงคลเพื่อหารายได้สร้างอะไรสักอย่างเนี่ย ก็ต้องหาเกจิที่มีชื่อมีเสียง
ครับ
ก็ไปขอบารมีของหลวงปู่สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ก็ได้ไปออกที่วัดนั้น
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกเหรียญหนึ่งที่ออกที่วัด ยายล้าถ้าเป็นสมัยก่อนในเหรียญนี้ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้เฉพาะเหรียญเปล่าๆที่ไม่ตอกโค้ดเนี่ยเล่นหากันก็น่าจะมี
อืม
หมื่นกว่าบาทขึ้นไป
ครับ
นะครับมีทั้งมีโค้ดและไม่มีโค้ด ถ้ามีโค้ดด้วยก็เหรียญเปล่าๆไม่รวมทองเนี่ยก็สักสองหมื่นกว่าขึ้นไป
ครับผม
นะครับ
ทำไมถึงได้นิยมขึ้นมาได้เป็นเพราะอะไรครับ
คือหลวงปู่ทิมเนี่ยคนที่บูชาบูชาหลวงปู่เอาไป อธิษฐานใช้ในในในแง่มุมไหนก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ จะประสบความสำเร็จ
ครับ
ครับ ก็ทำให้ปากต่อปากนั่นแหละ
อืม
ชื่อเสียงก็กระจองกระจายไปทั่วประเทศใครก็อยากจะเสาะหา
ครับผม
พอคนเรามีสตังค์ขึ้นมาหน่อยก็อยากจะสะสมวัตถุมงคลคือพระเครื่องเนี่ย
ครับ
ก็จะมองไปหาถึง เกจิอาจารย์รูปไหนที่ที่ดัง
ครับ ครับผม
ก็นั่นแหละครับก็ก็เป็นเหตุผล
ก็เลยทำให้เหรียญนี้มีชื่อเสียงขึ้นมา
มีราคาขึ้นมาใช่ถูก
ครับผม อ่า ต่อไปครับ
เอ่อเอาเป็นยอดนิยมในในประเทศเลยแล้วกันขอเป็นหลวงปู่ทวดแล้วกัน
ครับผมได้ครับ นี่นะครับ
ครับหลวงปู่ทวด
เป็นไงครับ
อันนี้อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเอ่อเสมารุ่นสามบล็อกนิยม
ครับ
สองจุดประคตเต็ม ครับผม
ครับ
ก็เหมือนกันนะครับ
สองจุดประคตเต็ม
เอ่อ
สองจุดดูตรงไหนฮะสองจุดคือ
มี สองจุดก็ก็ดูดูข้างข้างบนนะครับตรงตรงที่เป็นด้านบนก็จะมีจุดไข่ปลาจุดหนึ่งแล้วก็ด้านล่างจุด
ครับผม ครับผม
นะครับคือถ้าทั่วไปก็จะไม่มีเขาจะมีแค่จุดเดียว
ครับ ครับผม
นะครับอันนี้สองจุดประคตเต็มประคตก็คือที่รัดประคตตรงนี้
ครับ ฮะ ครับผม
รัดมาเต็มเลยเขามีทั้งสองจุดประคตเต็มและสองจุดประคตข้างเดียว
ครับผม ครับผม
ถ้าเป็นสองจุดประคตข้างเดียวจะนิยมกว่า
อ้อ
ครับอันนี้ประคตเต็มแต่ว่า เฉพาะเหรียญเปล่าๆที่มีการเปลี่ยนมือกันในวงการเท่าที่รู้เนี่ยเหรียญก็เป็นแสนขึ้นไป
ครับ
นะครับ
ครับองค์นี้ความสวยงามเป็นไงฮะ
อัตรา
อยู่ในระดับไหน
อันนี้ระดับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปความสวยงาม
ครับผมแต่สวยจริงๆฮะครับผม
ครับ แต่ถ้าถามถึงอัตราการเก๊
อืม
ก็อย่างที่บอกนะครับราคาเกิน สองถึงสามร้อย ในเมืองไทยก็เก๊แล้วครับ
ครับ แล้วเป็นไงเหมือนไหม
เหมือนมากครับยิ่งยิ่งพระราคาขึ้นหลักแสนอย่างนี้ด้วยแล้วเนี่ย เก๊เขาเรียกเก๊เอาตายละ
ครับผม
นะครับถ้าไม่ชำนาญเนี่ยห่างๆเข้าไว้
จุดที่แตกต่างจากของเลียนแบบเนี่ยคือตรงไหนฮะ
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความความไม่คมชัดของของเหรียญการถอดมาผิวพรรณวรรณะ
ครับ
อายุที่ที่อย่างหนึ่งที่ไล่ไม่ได้คืออายุการสร้างนั่นแหละ
ครับผม
นะครับพระสร้างมา สี่สิบกว่าปีจะห้าสิบปีอยู่แล้วเนี่ยความเก่าความแห้งของลมดำอะไรเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ของใหม่ก็ทำไม่ได้นะครับ
อ่าฮะ ครับ ต่อไปฮะ
ต่อไปก็เอาหลวงปู่ทวดที่หลวงปู่ดู่วัดสแกเป็นคน
หลวงปู่ทวดไหมฮะ ครับ อ่าครับผม
คนสร้างเป็นเป็นเป็นสร้างขึ้นมา
เป็นไงบ้างครับ
อันนี้เรียกเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดู่วัดสแกสร้างในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับก็ขอบารมีหลวงปู่หลวงปู่ทวดตอนปลุกเสก
ครับ
ก็เขาว่ามีปาฏิหาริย์มากมายนะครับ
เช่นอะไรฮะ ปาฏิหาริย์ที่ที่เกิดขึ้น
ปาฏิหาริย์วันวันที่ปลุกเสกเนี่ยเรียกว่าก้อนเมฆ ก้อนเมฆเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่แล้ว
ครับ
นะในในวันที่ปลุกเสก
อ๋อ ครับผมครับ
นะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งหลวงปู่ดู่เนี่ยเป็นเป็นเกจิอาจารย์ที่สร้างหลวงปู่ทวดได้เข้มขลัง นะครับคนที่
เป็นเพราะอะไรครับพี่
ก็ด้วยหนึ่งคือบารมีหลวงปู่ทวดเนี่ยถ้าเราเป็นคนไทยเราจะรู้จักหลวงปู่ทวด
อา อืม ครับผม ครับ
เรื่องนิรันตรายเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ย
ครับ แต่ทำไมหลวงปู่ดู่ท่านถึงได้สร้างแล้วถึงเข้มขลังเป็นเพราะอะไรเป็นพิเศษ
เป็นเป็นยอดอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพราะเขาเล่าขานกันว่าหลวงปู่ดูเนี่ยท่านสามารถมีจิตที่จะสื่อกับกับดวงวิญญาณก็ดีหรืออะไรก็ดีที่ของหลวงปู่ทวดน่ะสามารถ
ครับผม อ๋อ
แล้วเวลาปลุกเสกเนี่ยสามารถเหมือนจะอัญเชิญวิญญาณมาได้
ครับผม
เวลาปลุกเสกเขากล่าวขานกันมาอย่างนั้น
ครับ ครับ
ทำให้เหรียญนี้มีมีพุทธคุณ
ครับ
เข้มขลังได้มาก
ในส่วนของการดูตำหนิเป็นไงครับ
ตำหนิอันนี้จะมีอยู่สองสามตำหนิที่ต้องดูไว้เป็นมาตรฐานนะครับ
ดูตรงไหนยังไง มีไหมครับ? ครับ ตรงไหนยังไงครับ?
หนึ่งตัวตัดก็จะเป็นเฟืองเขาจะไม่ไม่ไม่ตัดเหมือนเหรียญทั่วไป
ครับผม คล้าย ๆ เหรียญบาท
คล้ายๆใช่ก็จะเป็นเฟืองคล้ายๆจะเป็นเฟืองแล้วเหรียญก็จะหนา
ครับผม ครับ
นะครับตำหนิ โดยทั่วไปก็จะตูอย่างอย่างเหนือเหนือเหนือศีรษะพระขึ้นมาด้าน
ครับ
ด้านขวามือเราซ้ายพระเนี่ยเขาจะเหมือนมีเส้นน้ำตกอยู่สองสามเส้นตรงนั้นนะครับคมๆ
อืม ครับ
แล้วก็ใต้หน้าตักก็จะมีเส้นขนแมววิ่งเฉียงๆอะไรอะไรอย่างทำนองนี้
<clears throat> ครับผม
ต้องอธิบายจากเหรียญจริง
ครับผม เอาละครับ ต่อไปครับ
ต่อไปก็ เอา อันนี้แล้วกันฮะอันนี้เกจิที่ทุกคนต้องรู้จัก
ครับผม ครับ
ในเมืองไทยเอาออกมาจากซองก็ได้นะครับ
ครับผม ขออนุญาตนะครับ
ครับ เพราะว่าท่านยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับผม ให้ทายครับใคร คุณผู้ชมทายถูกแล้ว หลวงพ่อคูณ <chuckles> ครับผม
ครับหลวงพ่อคูณฮะ
มาเลยครับ
โดยบารมีหลวงพ่อหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะฮะ
ครับ ครับผม
อันนี้เหรียญยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อันนี้เขาเรียกเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ครับ
นะครับเหรียญนี้พุทธคุณมากมายมหาศาลที่ประสบกันมาเรื่อง
เช่น เช่นอะไรครับ สัก สักเรื่องหนึ่ง
เอ่อ เรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องขับรถขับลาไปประสบอุบัติเหตุเนี่ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับอันนี้เป็นเหรียญสร้างจำนวนมากนะสร้างจำนวนเกือบแสนเหรียญ
แคล้วคลาด ครับผม
แต่ว่าค่านิยมณปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นทองแดงบล็อกนิยมเนี่ยเอ่อเปลี่ยนมือกันเหรียญหนึ่งก็ตก สามหมื่น กว่าบาทละ
ครับผม
นะครับถ้าเป็นเหรียญบล็อกธรรมดาทั่วๆไปก็เปลี่ยนมือกันณปัจจุบันก็เหรียญละหมื่นบาทละ
ครับ
นะครับ
หลักการพิจารณาดูแยกแยะของแท้ของเทียม ตำหนิอะไรดูตรงไหนยังไงครับ?
เอ่อทั่วไปก็คือพระปีสองพันห้าร้อยกว่าขึ้นมาหนึ่งกว่าขึ้นมาตัวตัดจะเป็นแทบเหมือนกันหมดคือตัดสองขอบ
ครับ ทีเดียวครับผม
ไม่ไม่ทีเดียวขาดตัดเป็นสองขยักนะครับ
อา ๆครับผม ครับ
ความคมชัดนะครับตำหนิทุกอย่างต้องเป็นไปตามตามบล็อกที่เขา
ครับผม
เขาปั๊มออกมาตั้งแต่ที่แรกต้องเหมือนกับทุกองค์ครับผม
ต้องเหมือนกันทุกองค์ ครับผม โค้ดก็มีครับตรงนี้ บริเวณสังฆาฏิครับผม
พิจารณาโค้ดให้ได้ดูลมดำให้ได้
ครับ
นะครับเพราะพระพวกนี้ของใหม่เลียนแบบ เขาอายุไล่ไม่ทันธรรมชาติเขาไล่ไม่ทัน
ครับผม อืมนี่แหละครับ
ครับผม
นี่คือหลวงพ่อคูณนะครับ
ครับ
ต่อไปครับ
ต่อไปก็ หลวงพ่อโสธรได้ครับหลวงพ่อโสธร
<coughs> นี่ก็อีกหนึ่งพระพุทธยอดนิยมของเมืองไทยครับผม
อันนี้เป็นพระพุทธยอดนิยมของเมืองไทยครับหลวงพ่อโสธร
สองหน้า
สองหน้าครับอันนี้พิมพ์ห้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับนับจากเม็ดพระศก
ครับผม ครับ
อันนี้ปีสร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับปีสร้าง
ครับผม อืม
ถ้าพูดถึง พุทธคุณก็คงจะรู้กันทั่วไปว่าหลวงพ่อเนี่ย คนไปบนบานศาลกล่าวก็ได้ทุกเรื่องนะ
ครับ
จะไม่ว่าเรื่องค้าขายไปขอลูกไปบนเรื่องอะไรต่างๆนานาสารพัดขอ
สารพัดขอฮะ ครับ
แล้วแต่จะขอก็แล้วกันนะครับ
ครับผมขอให้เป็นสิ่งที่ดีแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
ครับผม
หลักการพิจารณาก็ก็เหมือนเหมือนกันนะครับความคมชัดเป็นหลักเพราะว่าปั๊มเนี่ย ปั๊มจากเครื่อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นความคมชัดเขาจะ จะจะมาก
ครับผม
ตัวเก๊เขาถอดมันจะเบลอนะครับอย่างหนึ่ง ถ้าพูดถึงด้านราคาก็ พระเปล่าๆถ้าเป็นพิมพ์นี้ก็เอา สองหมื่น กว่าบาทขึ้นไป
ครับผมเอาละครับแหมพี่หนุ่มฮะปิดท้ายนะครับหากคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะมาเอ่อศึกษาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่ศรีประวัติหลวงปู่ศรีพระเครื่องหลวงปู่ศรีต้องเริ่มต้นยังไงครับ
นะครับ ครับ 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 ก็จริงๆแล้วถ้าอยากจะศึกษาพระเครื่องสักชนิดหนึ่งเนี่ยควรจะศึกษาจากตำราก่อน
ครับ
อยากให้ท่านผู้ชม หาตำรามามาอ่านก่อนศึกษาก่อนศึกษาแล้วพอเรารู้แล้วเนี่ยอยากเช่าเป็นวัตถุมงคลท่าน
ครับ
ก็ควรไปเช่าบูชาจากผู้ที่มีความชำนาญจริงๆนะครับ
ครับ
ถ้าท่านเช่ามาแล้วท่านดูเป็นแล้วท่านเก่งแล้วท่านจะให้คนอื่นบูชาต่อ
ครับ
ก็ยังได้ก็ยังถือว่าอาจจะได้ทุนคืนได้กำไรมาบ้างจาก
ครับ ครับ
จากการทำพุทธพาณิชย์ก็แล้วแต่
ครับ
อันนั้นแนะนำให้ทำอย่างนั้น
ครับ
ไม่ควรไปหาของฟลุกโดยที่เราไม่เป็น
ครับผมเอาละครับหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ต่างๆกับพี่หนุ่มเนี่ย
ครับ ครับ
มาพบเจอพี่หนุ่มได้ที่นี่ทุกวันไหมครับ
ผมจะประจำอยู่ที่นี่โดยจะจะอยู่วันที่เป็นตลาดนัดคือวันพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์ใช่ครับ
ครับ เสาร์อาทิตย์ครับแล้วนอกเหนือจากนี้อยู่ที่ไหนยังไงครับ
นอกจากนี้ก็ก็ไปตามสนามพระทั่วไปที่มีตลาดนัดนะครับครับ
ครับเอาเป็นว่าพฤหัสเสาร์อาทิตย์มาเจอพี่หนุ่มได้ที่นี่แน่นอน
ได้ที่นี่ครับครับตลาดพรีเซนเตอร์
นะครับร้านอยู่ตรงโซนไหนยังไงฮะ
เอ่ออยู่เข้ามาอยู่ใต้หลังคาขวามือ
ครับโซนขวามือ
ครับถามถามคนที่อยู่ในตลาดส่วนใหญ่จะรู้จักผม
ครับครับถามว่าร้านคุณหนุ่ม
ครับ คุณหนุ่มฮะถามคนชื่อหนุ่ม
อยู่ตรงไหนพรีเซนเตอร์อยู่ไหนเจอหมด
ครับถูกต้องครับ
ครับที่นี่มีหนุ่มเดียวเหรอ
เอ่อมีหลายหนุ่มฮะแต่ส่วนใหญ่เขารู้จักผม
<laughs> ครับผมแหมวันนี้นะครับขอบคุณพี่หนุ่มมากๆครับที่มาแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
เรียกได้ว่าคุณผู้ชมได้ความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปมากมายขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดี
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการพระเครื่องเมืองสยามแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากติดต่อรายการของเราอยากจะแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อรายการของเราได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับช่องทางที่หนึ่ง Facebook slash Miracle Thai ช่องทางที่สอง Miracle underscore ch at hotmail dot com ครับคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์และเขียนจดหมายมาได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับและคุณผู้ชมที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆภายในช่อง Miracle ของเราครับสามารถคลิกไปดูไปอัปเดตกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิราเคิลแชนแนลทีวี ดอท คอม ครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับขอให้บารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องพระบูชาทุกองค์ครับที่เราได้รับชมในวันนี้ได้โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนนะครับวันนี้ผมและคุณหนุ่มลาไปก่อนสวัสดีครับ